พาไปที่ญี่ปุ่นกันก่อนเลยค่ะท่านผู้ชมปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยไปเจอสิ่งแปลกปลอมนะคะในขวดวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกแล้ว ครั้งก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวบอกว่าไปเจออะไรก็ไม่รู้อะดำๆอะนะคะเป็นเหมือนเศษๆดำๆในวัคซีนโมเดอร์นาแต่ครั้งนี้มาเจอในขวดไฟเซอร์ค่ะ เจอทั้งหมดเนี่ยห้าขวดด้วยกันนะคะในสามเมือง
ファイザー社製の新型コロナワクチンでは、これまでにきゅうじゅうごねんで希釈する
คือไปเจออะไรเป็นเหมือนสีขาวๆอะลอย
อืม
際に白い浮遊物が見つかっていました。
อยู่ในขวดอ่ะห้าขวดนี้เนี่ย ก็ยังดีว่ายังไม่ได้ใช้งาน
厚生労働省によりますと、この
ครับ
แต่ว่าเขาก็แน่นอนก็ต้องบอกไปที่บริษัทไฟเซอร์นะคะว่าให้ตรวจหน่อยว่าตกลงแล้วสารขาวๆที่เห็นเนี่ยในขวดอ่ะมันคืออะไร
ワクチンはもともと製品に由来した白色の微粒子を含んでいて、見つかった浮遊物は希釈の際に溶けきらずに残ったものということです。
แต่ว่าต่อให้มีเจออะไรแบบนี้นะคะ
ファイザー社は製品由来ではない異物が確認されておらず、安全性に問題はないとしています。
ขวดอื่นที่มาในล็อตเดียวกันเขาก็ยังยืนยันว่าเขาก็ยังจะทยอยฉีดไปเรื่อยๆนะคะคือแน่นอนว่ามันดูกันเลยขวดต่อขวดว่าขวดอื่นอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
政府の集計結果によりますと、新型コロナウイルスの
ครับ
อ่ะมันปลอดภัยนะแต่เอาเป็นว่าเจออีกละที่ญี่ปุ่นนะก่อน
ワクチンの総接種回数はいちおくよんせんよんひゃ
อืม
หน้านี้ก็ไปเจออะไรไม่รู้ดำๆใน
くさんじゅうはちまん回となり、
ครับ
โมเดอร์นาตอนนี้มาเจออะไรก็ไม่รู้
いっかいめを終えた人は
ในไฟเซอร์
ขาวๆในไฟเซอร์เอาไหนๆอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ななせんきゅうひゃくはちじゅうさんまん人で、人口のろくじゅうさんパーセント。
ตอนนี้ค่ะญี่ปุ่นกำลังทำลายสถิตินะคะเพราะว่า
敬老の日を前に厚生労働省が全国のひゃくさい以上の高齢者の人数を発表しました。
มีคนสูงวัยอายุเกินหนึ่งร้อยปี มากถึง แปดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบคนด้วย
今月ついたち時点ではちまんろ
อื้อ
กัน
くせんごひゃくじゅうにんで、
ฮือ
เยอะมากนะนี่ถือว่าเยอะมาก
前の年から
คนก็
เลยนะคะ
およそろくせんにん増えて
healthy มากเลยเนาะเออ
คือหลักๆเลยมาจากเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทำให้
じゅうよんまんと倍近くになっています。
อ๋อครับ
最高齢は現在世界でも最高齢とされる
คนเนี่ย มีอายุน่ะสูงมากยิ่งขึ้นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงอะนะผู้หญิงอายุเฉลี่ย
福岡県の田中カ子さんでひゃくじゅうはっさいでした。
แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่
敬老の日を前に
ปีผู้ชายแปดสิบเอ็ดจุดหกสี่ปีนะคะ
厚生労働省はじゅうよっか、全国のひゃくさい以上の高齢者が
ผู้หญิงที่อายุมากที่สุดในญี่ปุ่นอายุ
過去最多の
หนึ่งร้อยสิบแปดปี
はちまんろくせんごひゃく
โอ้ย
ผู้ชายอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
じゅうにんになったと発表しました。
ปี
ごじゅういちねん連続の増加となります。
แต่ว่าแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ คนที่บอกเนี่ยนะคะ
男性は去年からごひゃくはちじゅうごにん増えて
คือมัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ยประมาณ หกพันหกสิบคน
はちまんろくじゅうにんとなり、
อืมเพิ่มเยอะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของเกินของคนอายุเกิน
初めていちまん人を超えました。女性は
หนึ่งร้อยเนี่ย
ごせんよんひゃくななじゅうごにん増えた
มาเป็นปีที่ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ
อ
ななまんろくせんよん
ฮะ
ืม
เขาก็เริ่มนับสถิติแล้ว
ひゃくごじゅうにんとなり、
ครับ
ตัวเลขมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
全体の
อืม
ครับ
อืม
เช่นเดียวกับเรา
<laughs> เออ
<laughs> เช่นเดียวกับเราก็จะเต็มที่แล้วนะฮะ
ครับอืม
เราก็กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับแรงงานก็จะลดน้อยลงเนอะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ